สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต ต้นที่ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับ ในปีนี้ก็ออกจันทร์เป็นปีแรกนะครับต้นเพาะเมล็ดต้นนี้ก็อายุห้าปี เศษนะครับห้าปีเศษนะครับ ก็อัปเดตกันนะครับ จันทร์นี้ก็ เป็นจันทร์แรกและก็จันทร์เดียวของต้นนี้นะครับ ผสมเกสรวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดนะครับ สายพันธุ์จาวิทนะครับ เป็นสายพันธุ์ เพาะเนื้อเยื่อของตัวผู้นะครับนำมาผสมเกสร ของจันทร์นี้นะครับ ก็เข้าสี ก็ไม่เท่ากันหรือว่าไม่พร้อมกันอยู่แล้วนะครับสำหรับ อินทผลัมนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ การเข้าสีของ จันทร์หรือว่าของ สายพันธุ์ต่างๆนะครับ จะเข้าสีไม่เท่ากันนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่พร้อมกันนะครับคือไม่พร้อมกันนะครับ นะครับเข้าสีก็มีนะครับยังออก เหลืองเหลืองออกอมเขียวอยู่นะครับนี่ครับ ก็จะมีลูกที่เข้าสีก่อนนะครับ เดี๋ยวมาชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ในคลิปก่อนก็มาชิม ครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็มาชิมกันอีกทีนะครับว่า สี่เดือนนะครับ ก็เข้า เกือบสี่เดือนครึ่งนะครับ หลังจากที่ผสมเกสรนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ คำแรกนะครับ กัดเข้าไปก็ฝาดเลยนะครับ ก็ยังมี รสหวานอยู่นะครับ ก็หวานพอสมควรนะครับแต่ว่า ติดฝาดนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยหน่อยนะครับ ก็ ถือว่าขั้วเหนียวทีเดียวนะครับสำหรับต้นพอต้นนี้นะครับ ขั้วเหนียวนะครับ ก็มีร่วงนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีร่วงนะครับมีร่วงเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าขั้วจะเหนียวนะครับ แล้วก็กระดาษนะครับ ที่นำมาห่อนะครับเป็นกระดาษเก่านะครับ กระดาษเก่า ปกติแล้วนะครับต้นที่รสชาติดีนะครับ กระดาษเก่าผมจะห่อเป็นสองชั้นนะครับอันนี้ชั้นเดียวนะครับ นะครับน้ำซึมผ่านได้นะครับท่านผู้ชมนะครับมันเริ่มบางนะครับบางมากแล้วนะครับนะครับ กระดาษเก่านะครับบางนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เนื่องจากว่าต้นนี้เป็นต้นที่เพาะเมล็ดนะครับก็ อาจจะไม่จำเป็นนะครับหรือว่า จะขุดทิ้งอยู่แล้วนะครับสำหรับต้นนี้นะครับก็เลย นำกระดาษ เก่าแค่ชั้นเดียวนะครับมาห่อนะครับแต่ฝนตกทุกวันก็ น้ำก็จะซึมผ่านได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ทำให้ ลูกพญาจันทร์เปียกชื้นได้นะครับนี่ครับ เปียกชื้นนะครับมีหยดน้ำนะครับ ครับถ้ากระดาษเก่านี้ก็ต้องสองชั้นนะครับ นะครับนำมาห่อจันทร์ท่านผู้ชมนะครับ ถ้า ชั้นเดียวนี่ก็ กระดาษมันจะบางแล้วนะครับ นะครับน้ำซึมผ่านได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับนำ กระดาษเก่านะครับที่ใช้ในปีที่แล้วคือสภาพยังดีอยู่นะครับ นำมาห่อ ในปีนี้นะครับควรที่จะห่อสองชั้นนะครับสองชั้นนะครับกระดาษห่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีบางลูกนะครับ ก็ มีน้ำนะครับน้ำฝนนะครับ ติดอยู่ที่ผิวของลูกด้วยนะครับ ถ้าจะคิดนำมาห่อนะครับกระดาษเก่านะครับ ควรจะห่อสองชั้นนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนที่ฝนตกนะครับสภาพกระดาษก็ยังดีอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่พอมาห่อนะครับ โดนฝนบ่อยๆนะครับ ก็ทำให้กระดาษนั้น บางนะครับก็มีรูนะครับ มีรู รอยแตกของกระดาษนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ ครับ ก็ควรจะห่อสองชั้นนะครับถ้าเป็นกระดาษเก่านะครับ คือหวานหวานนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามีติดฝาดนะครับ ก็ติดฝาดพอสมควรนะครับ คือ จะปลูกในเชิงพาณิชย์นั่นคือไม่ได้นะครับจนพอเมล็ดถ้า ติดฝาดแบบนี้นะครับ ในปัจจุบันก็จะขายยากหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับเชิงพาณิชย์นะครับ ถ้าปลูก เล่นไปทานเองนะครับ ก็คงไม่เป็นไรนะครับมันไม่ซีเรียสนะครับ ถ้าปลูกในเชิงพาณิชย์นะครับถ้าต้น เพาะเมล็ดต้นไหนติดฝาดนะครับติดฝาดเยอะหน่อยนะครับก็ ขายยากนะครับ ถ้าเป็น เมื่อ หกเจ็ด ปีก่อนนะครับ จะขายได้นะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ ต้นที่ปลูกจากเพาะเมล็ดที่มีรสชาติติดฝาดนะครับพอขายได้นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ ทุกวันนี้นะครับก็ ขายยากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าขายไปแล้วเขาก็ซื้อแค่ครั้งเดียวนะครับถ้าไม่ได้ชิมก่อนซื้อนะครับ ครั้งเดียวแค่นั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าจะสู้กับเพาะเนื้อเยื่อไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เพาะเนื้อเยื่อบางสายพันธุ์ก็ ไม่ติดฝาดนะครับรสชาติดีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต่อในคลิปนี้นะครับก็อัปเดตกันนะครับ จันทร์ที่ ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับแล้วก็ การห่อกระดาษที่เป็นกระดาษเก่านะครับใช้ในปีที่แล้วนะครับสภาพยังดีอยู่นำมาห่อในปีนี้นะครับ เมื่อโดนน้ำฝนบ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้กระดาษนั้นบางนะครับน้ำซึมผ่านได้แล้วก็ บางจุดก็มีรูนะครับมีรูนะครับก็ควรที่จะ ห่อสองชั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ควรที่จะห่อสองชั้นนะครับจะดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ